สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกกันก่อนเนาะวันที่ 5 เดือน 5 พศ 2568 นะครับกับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับ กับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก 0 ถึง 9 นะครับคัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลนะครับวันผลวันที่ 5 นะครับของลาวสามัคคีนะครับ ลาวสามัคคีออกตัวเดียวกับ วันที่ 5 ออกตัวเดียวกันกับลาวพัฒนาเลยเนาะนะครับ ผลออกนะครับเรามาดูกัน ผลออกนะครับ 24762 24762นะครับส่วนสามัคคี VIP นะครับผลออก 592 65นะครับ59265ก็ถือว่าแนวทางของผมวันนี้หลุดนะครับสำหรับลาวสามัคคี เจาะให้ 84นะครับมันออก 47 ซึ่งแนวทางของผมมันไม่มีเลข 7 นะครับ ส่วนเลข 9 ก็กลับหัวนะครับ ก็ให้ที่ 82เนาะมันออก 62แต่ว่า 3 ตัวตามจริงมันก็มีนะครับมี 2 กับ 4 เห็นไหมครับ 2 4 แต่ไม่มีเลข 7ก็ถือว่าแนวทางวันนี้หลุดนะครับ แล้วต่อที่สามัคคี VIP นะครับสามัคคี VIP ไม่เห็นเลยสักตัวเนาะมีเนาะมีนะครับชุดวินมีเลข 9นะครับมีเลข 9 ตัวเดียวนะครับก็ถือว่าหลุดเหมือนกัน นะครับ ชุดวินนะครับชุดวินของสามัคคีเข้านะครับ ก็ถือว่าแนวทางผมหลุดครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็ สามัคคี VIP นะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับแนวทางหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษ สมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็มาตามกันต่อเนาะวันที่ 6 วันที่ 6 เดือน 5 2568 นะครับ กับ 2 แนวทางเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับ นะครับ 2 แนวทาง เรามาดูวันนี้นะครับ จะเดินต่อไหมสำหรับแนวทางนะครับ วันนี้ชุดวินนะครับ ผมให้ที่ 49531 49531 กับส่วนเลขเด่น ผมได้ที่ 4 กับ 9 นะครับ ก็เน้นในที่เลข 4 นะครับ ใครชอบเลข 9 ก็จับที่เลข 9 นะครับ ถ้าเป็น 4 ก็จะเป็น 45 43 41 หรือว่า 49 นะครับ วันนี้ผมเลือกจับเฉพาะเลข 4 ก็จะเป็นเลข คือเลข 49 นะครับ มาด้วยกันเลขเด่น ชุดที่ 2 45 แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ 41 นะครับ 41 ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวให้ 2 ชุดนะครับ จะเป็น 4 495 และ 459 ก็จับเอาในชุดวินนะครับ 49 ผมเอาไปไว้ข้างหน้านะครับ หรือท่านจะกลับก็ได้นะครับ ก็ 549 นะครับ ชุดที่ 2 นะครับ 395 หรือจะเป็น 395 เนาะ 95 อยู่ในชุดวินอยู่ นะครับก็เป็นเลขเด่นอีกตัวตอนจบวันนี้ผม49ผมเอาไว้ข้างหน้านะครับ หรือจะเป็น549ก็ได้นะครับก็ อยู่ที่ท่านชอบเนาะนะครับแต่ว่าท่านต้องการเพิ่มเติมนะครับก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ เลขเด่น ผมเน้นที่เลข4ใครชอบเลข9จับที่เลข9นะครับ การที่ผมเน้นวงกลมให้นะครับ บางทีนะครับตัวที่ผมเน้นมันอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวที่ผมไม่เน้นให้ก็ได้นะครับแนวทางนะครับ2ตัวผมคัดมาแล้วมีโอกาสมาเท่าๆกันนะครับแต่การเน้นนะครับก็คือการยกระดับการลงทุนเท่านั้นนะครับ ยกระดับการลงทุนนะครับ การลงทุนนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบตัวที่ผมเน้นท่านก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นเลข9ก็ได้หรือว่าจะเอาในชุดวินก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่ท่านชอบ เนาะ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับผมชอบที่4อันนี้ ผมจับที่49เลยนะครับเลขเด่นมาด้วยกัน หรือใครจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ3ตัวก็มี เดี๋ยวชุดที่ผม เน้นให้นะครับ ชุดที่ผมเน้นให้ก็คือชุดนี้นะครับ ก็เอาไปตัดเล่นก็ได้นะครับ กลับไปกันต่อที่สามัคคี VIP นะครับ สามัคคี VIP ชุดวิน ผมให้ที่ 45 891 ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่4กับ5 2แนวทางนะครับชนกันที่เลข4นะครับ แต่ตัวที่ผมเน้นที่เลข5นะครับก็ระวัง4 5ด้วยนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นมาด้วยกัน ทั้งสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับ4595เนาะแล้วก็เบิ้ล44เรามาดูตัวเจาะ ก็เจาะให้3ชุดเหมือนกันนะครับก็จะเป็น58 59 51 3ตัว จับไปที่458แล้วก็459ชนกันเนาะ459 เน้นไปที่เลข 5 นะครับ ชุดวิน ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ ถ้าจับในชุดวินจะได้ 10 ชุดนะครับ ถ้ายึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ท่านจะได้ 6 ชุดนะครับ ไม่รวมตัวประกบนะครับ ตัวประกบก็ 89 81 91 ก็อีก 3 ชุดเป็น 9 นะครับ แล้วก็เลขเด่นมาด้วยกันก็จะเป็น 10 นะครับ พอท่านจับเลข 4 ก็ 4 8 4 9 4 1 เห็นไหมครับ ทุกแนวทางเหมือนกันนะครับ 4 48 49 41 ก็ 3 ชุดแล้วนะครับ ส่วน 5 ก็ 58 59 51 ก็ 6 แล้วนะครับ 2 แนวทาง 6 แล้ว แล้วเลขเด่นไอตัวประกบมาด้วยกันก็คือ 89 81 91 ก็อีก 3 เป็น 9 แล้วก็เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ เป็น 10 นะครับ เข้าใจกันเนาะนะครับ ส่วนท่านใดต้องการเล่นนะครับ เล่น 2 แนวทางเลยนะครับ ก็ลองเอาเลขเด่น 2 แนวทางนะครับ <coughs> มารวมกันแล้วก็จัดเป็นวินก็ได้นะครับ ก็เอาไปวินได้ทั้ง 2 แนวทาง ถ้าจัดเลขเด่นนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ ผมเน้นให้ที่ 58 58 59 เนาะ เอา 58 นะครับ ก็ 3 ชุดเนาะ ไม่เยอะหรอกนะครับ สำหรับแนวทาง 3 ชุด แต่ว่าจับตัวที่ผมเน้นให้ แต่ท่านวิ่งรูดนะครับ มันก็คุ้มกับทุกตัวแหละนะครับ วิ่งรูด ฉะนั้น 4 ตัวคือตัวนี้ 3 ตัวคือตัวนี้นะครับ ครับ ใครที่รับแนวทางนะครับ ก็เก็บเอาไว้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ระวัง 45 กับ 49 59 นะครับ นี่คือเลขเด่นมาด้วยกัน แต่มันก็อยู่ในนี้อยู่แล้ว แต่ว่าท่านเล่น ถ้าว่าเลขมันไม่เยอะนะครับ ท่านก็เอาทั้งสองแนวทางเลยไปเล่นสามัคคีนะครับ 3 ชุด 6 ชุดนี้นะครับ ไปเล่นสามัคคี แล้วก็ไปสามัคคี VIP เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปเล่นตัวอื่นนะครับ 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 6 ชุดนะครับ ก็เล่นทั้งสามัคคี แล้วก็สามัคคี VIP เลยนะครับ บางทีแนวทางมันสลับกันนะครับ บางทีมันเอาสามัคคี V ไปออกสามัคคี เอาสามัคคีมาออก V นี่นะครับ ท่านก็เล่นทั้ง 6 ชุดก็ได้ ถ้าว่าท่านเล่นตัวเจาะนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ในวันที่ 6 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้า ขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ